สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกค่ะ คลิปนี้เป็นภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีกระต่ายค่ะ เราจะพูดถึงดาวสี่ดวงที่มีอิทธิพลกับการเปลี่ยนแปลง อย่างน้อยก็หนึ่งปีค่ะถึงจะขยับย้ายตำแหน่ง โดยที่เราจะแบ่งเป็นสามช่วงเวลานะคะ ให้คุณได้เห็นภาพอย่างชัดเจน ช่วงแรก มกราคมถึงกุมภาพันธ์ ยังไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งของดาว ช่วงที่สอง มีนาคมถึงกันยายน มีการขยับของดาวทั้งหมดสามดวงค่ะ เริ่มที่ดาวเสาร์วันที่หนึ่งมีนาคม ดาวมฤตยูวันที่แปดมีนาคม และพระพฤหัสวันที่สิบเก้าเมษายน อิทธิพลของดาวชุดนี้มีผลถึงสิ้นปีนะคะ ช่วงที่สาม สามเดือนสุดท้ายของปีค่ะ ตุลาคมถึงธันวาคม ดาวราหูย้ายวันที่สิบแปดตุลาคม อิทธิพลของดาวโดยรวมทั้งสี่ก็จะให้ผลที่แตกต่างออกไปจากช่วงที่สองค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ช่วงแรกนะคะ มกราคมถึงกุมภาพันธ์ เป็นสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ฉะนั้นในส่วนนี้จะขออนุญาตสรุปพอสังเขป แล้วเดี๋ยวเราจะไปอ่านผสมกับดาวดวงอื่นๆในคลิปรายเดือนอีกครั้งหนึ่ง ลัคนาราศีพิจิก ในช่วงแรกนี้นะคะ ดาวก็ยังคงรุมให้โชคคุณยาวข้ามปีมาเลยค่ะ ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรในช่วงเวลานี้ ขอให้น้ำหนักไปในทางที่ดีมากถึงปานกลางนะคะ เผื่อไว้นิดนึงสำหรับบางท่านที่ทักษะจรเสีย ช่วงเวลานาทีทองเต็มรูปแบบของคุณคือช่วงเวลานี้เลยค่ะ จะวางแผนหรือว่าจะเริ่มทำอะไร รีบลงมือทำนะคะ ทำตุนไว้เลยก็ได้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะใฝ่รู้ที่จะหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ เหมาะที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตในหลายๆด้าน เพราะว่าจะทำได้ง่ายแล้วก็ราบรื่นในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณจะเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมการทำงานของคุณ หรือถ้าจะต่อยอดเพิ่มสายงาน connection ใหม่ๆ คุณก็ย่อมทำได้ค่ะ ช่วงนี้จะเรียนรู้ได้ไว มีไหวพริบที่ดีในการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือว่าทำยอดขายได้สูงนะคะ ได้ออเดอร์ใหญ่ๆ ผลตอบแทนดีๆได้เช่นกัน เรื่องของการงานจะเด่นมากค่ะ อีกทั้งยังมีโชคลาภจากการเสี่ยงต่อเนื่องไปอีกหลายๆงวดเลยนะคะ การได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ จากลูกค้า บางครอบครัวมีโอกาสได้สมาชิกเพิ่มค่ะ ถ้าไม่ใช่บุตรหลานก็อาจจะเป็นสะใภ้ลูกเขย สังคมเพื่อนฝูงก็ยังคงสนับสนุนหรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ท่านใดมีบุตรหลานอาจจะได้รับข่าวดีจากการสอบการแข่งขัน หรือว่าสอบได้ที่เรียนที่ตั้งใจไว้ ดวงชะตาไม่ตกอับแน่นอนค่ะ ยกเว้นว่าดาวพระพฤหัสทักษาจรคุณไม่ได้เป็นกาลกินี เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นจากบุญเก่าก็อาจจะเป็นกรรมเก่าได้ค่ะ โชคลาภที่เกี่ยวกับการพึ่งพากันในกลุ่มญาติพี่น้อง การได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัว หรือว่าจากบุคคลอื่นที่คุณนับถือเหมือนญาติก็ได้ค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งความสัมพันธ์ความรักสำหรับคนโสด ก็จะราบรื่นขึ้น บุตรหลานเรียนจบหรือว่าสอบได้ทุนนะคะ ทุนจากสถาบันหรือว่าทุนจากลุงป้าน้าอา ทำให้ได้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของคุณค่ะ รวมไปถึงได้มีโอกาสได้เดินทางบ่อยขึ้น ได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกล ท่านที่อยู่ในวัยเรียนหรือวัยทำงานนะคะ ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อ ไปดูงานไปทำงานไกลถึงต่างถิ่นต่างแดน ถ้าคุณรอการอนุมัติโครงการหรือว่าเอกสารสำคัญอะไร การแข่งขันคุณจะมีโอกาสได้รับข่าวดีค่ะ แต่ว่าถ้าดาวเสาร์ทักษาจรท่านใดเป็นกาลกินี เรื่องที่พูดมาก็จะออกแนวร้ายนะคะ จะมีความทุกข์ความกดดันมากกว่าปกติ หรือว่าลาภผลที่ได้ก็จะเป็นทุกขลาภก็ได้ค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไป อิทธิพลของดาวชุดนี้จะให้ผลถึงสิ้นปีค่ะ แต่ที่ระบุไว้ที่เจ็ดเดือน เพราะว่าดาวราหูจะย้ายช่วงเดือนตุลาคม ก็จะทำให้มีความพลิกผัน การพยากรณ์ก็จะแตกต่างออกไป ในส่วนนี้เราจะเริ่มกันที่ดาวเสาร์นะคะ ขยับจากภพสหัชชะเข้าภพพันธุ หมดช่วงโปรโมชั่นของคุณแล้วค่ะ มีเหตุให้ต้องเข้าไปจัดการหรือว่าเป็นธุระแก้ปัญหาในครอบครัว ทุกเรื่องที่อยู่ในความดูแลของคุณ ยกตัวอย่างนะคะ มีความขัดสนในเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านที่คุณจะต้องเข้าไปแบกรับภาระ หรือว่าถ้าจะซ่อมแซมปรับปรุงบ้าน อาจจะได้ผู้รับเหมาที่ทำงานไม่ถูกใจ หรือว่าทำให้งบบานปลาย จะซื้อที่ดินก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการโอน การถูกบุกรุกล้ำเส้น หรือว่าขัดแย้งกับเพื่อนบ้านก็ได้ค่ะ ซื้อรถใหม่แต่ก็มีปัญหาจุกจิก ผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายก็ได้นะคะ ท่านใดที่ทำธุรกิจหรือว่าสืบต่อกิจการจากคนในครอบครัว ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับผลประโยชน์ด้วยค่ะ หรือไม่บางท่านก็อาจจะต้องจากครอบครัวไปทำงานไกลๆ หรืออยู่ดีๆก็เริ่มมีความขัดแย้งเห็นต่างกันในครอบครัว ถ้าคุณมีอะไรที่จะต้องผ่อนในช่วงเวลานี้นะคะ ตัวอาจจะตึงนิดนึงค่ะ หรือว่าถ้ามาได้งานใหม่ในช่วงเวลานี้อาจจะหนีเสือปะจระเข้ เริ่มมีความยากลำบากในเรื่องต่างๆ น้องๆที่อยู่ในวัยเรียนก็อาจจะต้องเรียนหนักมากหรือมีอุปสรรคบางอย่างในการศึกษา และถ้าท่านใดทักษาจรเป็นกาลกินีด้วยแล้ว ยิ่งต้องขอให้กำลังใจเลยนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ทั้งดีแล้วก็ร้ายสามารถสลับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับทักษาจรของพวกคุณในช่วงเวลานั้นๆค่ะ สำหรับดาวพระพฤหัสที่สถิตอยู่ในราศีเมษ ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป เข้ามาอยู่ในภพอลิ พระพฤหัสไม่เคยทำร้ายใครค่ะ แต่ก็คงไม่ได้ให้อะไรคุณง่ายๆในภพเรือนนี้ การที่คุณจะต้องต่อสู้ด้วยสมองสติปัญญาของคุณเองแต่เพียงลำพัง การที่ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ คุณต้องผ่านการแก้ไขปัญหาอุปสรรคค่ะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ไม่สบายนะคะ ป่วยก็จะหายรักษาได้ จะเป็นช่วงที่คุณจะมีความยุ่งยากในการที่ต้องคอยเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆ สำหรับท่านที่อยู่ในองค์กรในสำนักงาน ช่วงนี้ทำดีอาจจะยังไม่ค่อยมีคนเห็นค่ะ หรือมีความเกิดความขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือเข้าใจผิด การที่ได้รับมอบหมายงานที่คุณอาจจะไม่เต็มใจ โดยผู้ที่มีอำนาจมากกว่า การถูกพูดถึงลับหลังในทางที่ไม่ดี บางท่านเลิกกับแฟนแต่ก็ต้องร่วมกันใช้หนี้อะไรบางอย่าง ลูกหลานคนในครอบครัว หรือคู่ครองมีปัญหาเรื่องการเงิน แต่ในด้านที่ดีก็มีค่ะ ถ้าคุณไม่ได้สนใจเรื่องของอุปสรรคอะไรที่ว่ามา คุณมุ่งมั่นบากบั่นแล้วก็สู้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ในกิจการงานที่คุณทำอยู่ สู้มากยิ่งได้มากค่ะ เหนื่อยแต่ก็จะได้ผลประโยชน์ที่คุ้มค่า ถ้าคุณทุ่มเทเรื่องของการเรียน สุดท้ายคุณก็จะได้ไปเรียนในที่ที่คุณปรารถนา แต่นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องออกแรงแล้วก็ทุ่มเทกับสิ่งเหล่านั้นมากพอแล้วนะคะ สำหรับดาวมฤตยูที่จะอยู่กับคุณไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ดาวแห่งนักปฏิวัติการเปลี่ยนแปลง ความก้าวล้ำทันสมัย ภพปัตตนิเล็งลัคนา ชีวิตยังคงมีความพลิกผันได้อยู่เสมอค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ การได้ไปรู้จักผู้คนในสังคมใหม่ๆ หรือมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน มฤตยูเล็งลัคนานะคะ อารมณ์คุณก็จะเอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คนรอบข้างก็อาจจะตามไม่ทันค่ะ จะร่วมหุ้นหรือว่าลงทุนทำอะไรกับใคร พิจารณาดูดีๆนะคะ ถ้ามีคู่หุ้นส่วนอยู่แล้วก็อาจจะเกิดปัญหากันได้ หรือว่าได้คู่ค้าคู่สัญญาที่ไม่ซื่อสัตย์ มีโอกาสที่ถูกจะถูกเอาเปรียบค่ะ การทำงานร่วมกันกับคนในองค์กรก็เช่นเดียวกันนะคะ เกิดความไม่เท่าเทียม การแบ่งพรรคแบ่งพวก มีปัญหาในสังคมการทำงาน หรือว่าบางท่านบริษัทเปลี่ยนผู้บริหาร ก็ทำให้มีผลกระทบกับงานของคุณด้วย มีโอกาสได้ทั้งแต่งงานหรือว่าหย่าร้างก็ได้ค่ะ คนโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ แต่ก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าเป็นคนที่ใช่ หรือว่าสามารถแต่งงานได้อย่างปุ๊บปั๊บฉับพลัน อย่าเอาแน่เอานอนอะไรกับมฤตยูค่ะ สำหรับท่านที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้เขาอาจจะมีความคิดที่อยากจะทำอะไรแปลกๆ หรือไม่ก็มีความยุ่งยากในชีวิตสมรสของพวกคุณก็ได้ค่ะ พูดตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพมากนักนะคะ ภายในเจ็ดปีนี้สามารถเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้ ความเป็นมฤตยูจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆสะสมพลังงานค่ะ ทั้งดีแล้วก็ร้าย ค่อยๆก่อตัว เมื่อใดที่ปัจจัยหลายๆอย่างพร้อม เมื่อนั้นคุณถึงจะเห็นผลที่ได้จากดาวมฤตยู ทั้งในด้านดีแล้วก็ร้ายนะคะ ส่วนมันจะไปถึงจุดเปลี่ยนเมื่อใดก็ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของแต่ละคน ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้น ดาวดวงอื่นๆก็จะให้ผลที่สอดคล้องตรงกันพอดีค่ะ ดาวราหูสถิตในราศีเมษภพอลิ เป็นการโคจรครบรอบ สิบแปด ปีของดาวนะคะ ในภพที่หก ตำแหน่งที่จะพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดี เหมาะที่คุณจะบริหารจัดการแล้วก็คลี่คลายในเรื่องของหนี้สิน ทำหนี้เสียให้กลับมาเป็นปกติ หรือว่าการขอปรับดอกเบี้ยที่สูงให้ลดลง การวางแผนเรียนต่อสอบแข่งขัน คุณควรจะสู้แล้วก็ทุ่มเทให้มากในช่วงเวลานี้ค่ะ การได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวบาปเคราะห์ที่ให้โชคคุณ อิทธิพลของดาวจะส่งผลที่ดีก็ต่อเมื่อคุณลงมือทำนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาต่อสู้เรื่องคดีความ คุณจำเป็นที่จะต้องต่อสู้อย่างหนักเช่นกันค่ะ เพราะว่าอริศัตรูหรือว่าอุปสรรคของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจ คู่แข่งการสอบแข่งขัน คู่คดีความ หรือว่าคู่แข่งในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน อย่าผิดใจกับใครโดยไม่จำเป็นนะคะ แล้วคุณจะได้โชคลาภตามลำดับวาสนาของคุณค่ะ สรุปในช่วงที่สองนี้นะคะ เรื่องดีแล้วก็ร้าย สามารถสลับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ แต่จะให้น้ำหนักไปในทางที่ดีแล้วก็ความสำเร็จมากกว่า ถึงแม้ว่าอุปสรรคจะตีคู่กับคุณไปตลอดทางก็ตาม เป็นช่วงที่คุณควรจะประคับประคองสิ่งต่างๆรอบตัวไปให้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเรื่องร้ายๆมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา แค่ว่าคุณอาจจะต้องใจเย็นๆแล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างด้วยสติค่ะ มาถึงช่วงที่สามนะคะ สามเดือนสุดท้ายของปี ตุลาคมถึงธันวาคม ช่วงนี้จะมีเรื่องของดาวราหูย้ายเข้าราศีมีนภพปุตตะ ระวังเรื่องของการถูกแย่งเสียของรักนะคะ เช่นถูกแย่งตำแหน่ง แย่งมรดก แย่งลูกฟ้องร้อง โดนแย่งแฟน หรือว่าเกษียณอายุจากงานอันเป็นที่รัก ระวังเรื่องของการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ ราหูจะทำให้คุณหุนหันพลันแล่น เดี๋ยวพอดาวย้ายออกไปคุณก็จะมานึกเสียดายภายหลัง โดยเฉพาะการตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ผลกระทบของดาวจะเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างตัวคุณ ผู้ที่มีส่วนร่วมส่วนได้ส่วนเสียทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง เพื่อนร่วมงาน บุตรบริวาร ลูกน้อง หรือถ้ามีโชคลาภก็จะมีเหตุให้เก็บทรัพย์ไว้ไม่อยู่ การถูกลดอำนาจหรือว่าบทบาทในที่ทำงาน รวมไปถึงบุตรหลานก็อาจจะมีความดื้อรั้นไม่เชื่อฟัง มีเรื่องเดือดร้อนที่คุณจะต้องเข้าไปช่วยเหลือช่วยแก้ไข บางท่านมีคดีความในการฟ้องร้องขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ด้วยอิทธิพลของดาวพระพฤหัสนะคะ เจ้าของภพเรือน ถ้าพระพฤหัสคุณไม่เสีย คุณก็จะมีสติในการตัดสินใจเรื่องต่างๆได้ดีมากขึ้น หรือไม่ก็ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ค่ะ สรุปช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ดูจากทิศทางการให้คุณให้โทษของดาวเสาร์ ราหูและก็พระพฤหัสแล้ว ถือว่าเป็นปีที่ท้าทายสำหรับลัคนาราศีพิจิกค่ะ ตั้งหลักแล้วก็วางแผนให้ดีตั้งแต่ต้นปีนะคะ จะได้ช่วยผ่อนแรงคุณในภายภาคหน้า และสำหรับดาวมฤตยู ทิศทางของดาวเราจะอ้างอิงที่ดาวศุกร์ค่ะ เจ้าเรือนที่มฤตยูไปสถิตอยู่ โดยที่จะอ่านดาวดวงอื่นๆประกอบเพื่อให้เห็นแนวทางที่จะเป็นไปในระหว่าง เจ็ด ปีต่อจากนี้ ไว้รอติดตามกับคลิปรายเดือนอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ